อันนี้ก็ต้องแถลงด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะสำหรับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กหลายเรื่องที่ประเดประดังกันมาเรื่องใหม่เรื่องเก่ามาปะปนกันไปหมดเลยทีเดียวนะคะล่าสุดแถลง3เรื่องหลักๆที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะอย่างเรื่องของคดีค้ากามชาวโลกใช่ไหมที่มันมีการเผยแพร่ข้อมูลว่ามันมีชาวเยอรมันที่มาซื้อบริการเด็กนะคะแล้วก็บอกว่าใช้เงินเป็นล้านเนี่ยเพื่อแลกกับการถูกปล่อยตัวไม่ได้มีการต้องถูกดำเนินคดีแถมยังไปใช้ชีวิตตามปกติที่ต่างประเทศแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรื่องนี้ค่ะบิ๊กโจ๊กก็แถลงด้วยเช่นเดียวกันท่านจะว่ายังไงบ้างลองไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะคะ
ค่ะ
ผู้กำกับโรงพักไม่ทำการแจ้งตามระเบียบ แล้วหนำซ้ำยังเอาตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลแล้วก็ไม่คัดค้านการประกัน ไม่มีหมายเหตุต่างๆศาลก็อนุมัติให้ประกันนะครับอันนี้ก็เป็นดุลพินิจของศาลนะครับคือในเรื่องศาลต้องแยกกันนะครับถึงแม้ว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันศาลก็อาจจะให้ประกันก็ได้นะแต่อันนี้ผมเล่าให้ฟังว่า พนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการประกัน วันนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่แม่นในระเบียบอะไรต่างๆเขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้ผมถามพนักงานสอบสวนนะเขาก็บอกว่าเขาไม่แม่นในระเบียบเขาไม่แม่นในเรื่องของ ระเบียบตรต่างๆนะซึ่งตรงนี้มันจะอ้างไม่ได้นะครับ
นี่แหละค่ะคำยืนยันจากปากของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการค้ามนุษย์ด้วยคือในระหว่างที่มีการแถลงความคืบหน้ากรณีชาวเยอรมันถูกจับคดีซื้อบริการเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีแล้วอ้างว่าเขาไม่ได้ถูกดำเนินคดีแถมยังเดินทางกลับเยอรมันเพราะว่าให้สินบนเจ้าหน้าที่เรื่องนี้มันถูกเผยแพร่จากสื่อเยอรมนีเองนะคะทีนี้จากการตรวจสอบสำนวนคดีตำรวจมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทุกคนตอนนั้นมีหญิงไทย1คนมีชายต่างชาติ3คนกลุ่มแรกเนี่ยเป็นหญิงไทยกับสามีชาวอังกฤษนะคะเป็นเจ้าของร้านคู่นี้ถูกดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์เพราะว่าให้บริการค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่า18ปีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นกลุ่มที่2เป็นชาวอเมริกันกับเยอรมันนะคะกลุ่มนี้จะเป็นคนซื้อบริการถูกดำเนินคดีข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและอนาจารเด็กที่อายุต่ำกว่า15ปีคู่นี้ออกนอกประเทศไปแล้วทั้งคู่ถูกต้องตามขั้นตอนแล้วก็มีการส่งสำนวนให้กับอัยการสั่งฟ้องไปแล้วแต่มันติดตรงนี้ที่ตำรวจไม่ได้ยื่นค้านประกันตัวทั้งๆที่คดีนี้มันเป็นคดีร้ายแรงแล้วก็ไม่มีการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบทั้งกองการต่างประเทศเพื่อจะได้มีการแจ้งไปที่สถานทูตของผู้ต้องหานะคะแล้วก็ไม่มีการส่งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพิกถอนวีซ่าแล้วก็กักตัวด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลอ้างว่าไม่ทราบขั้นตอน
ได้เหรอคะ มันได้ไหมคะ ซึ่งจริงๆ ทีมข่าวของเรานะคะบิ๊กโจ๊กเนี่ยคุยในเปิดโต๊ะข่าวมาแล้วรอบนึง แต่วันแรกที่เป็นข่าวเลยนะบิ๊กโจ๊กบอกเลยว่ามันมีรอยรั่ว
ค่ะ อืม
รอยรั่วก็คือพนักงานสอบสวนนั่นแหละนะคะ
อืม
ส่วนประเด็นที่บอกว่าผู้ต้องหาชาวเยอรมันเนี่ยอ้างเรื่องของการจ่ายสินบนติดสินบนเจ้าหน้าที่เป็นเงินล้านหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี และเดินทางกลับประเทศได้โดยไม่ถูกเพิกถอนวีซ่า จากการสอบปากคำทนายความค่ะ ก็พบว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินที่เป็นเงินสดๆเนี่ย1 ล้านบาทจริงๆนะ แต่ทนายอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการทางคดีค่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็นการประกันในชั้นศาล 200,000 บาท เงินค้ำประกันต่างๆ โดยศาลเนี่ยได้มีการห้ามออกนอกประเทศ แต่ผู้ต้องหาเขาบอกว่าต้องมีธุระไปทำเรื่องของธุรกิจ เรื่องของบัญชีธนาคารเขาถูกอายัด ก็เลยต้องวางเงินค้ำประกันเพิ่มอีก 500,000 บาทนะคะ ส่วน 300,000 เป็นค่าทนาย เป็นค่าดำเนินการ
อืม
บวกลบคูณหารล้านพอดีนะ มันก็เลยอาจจะเป็นเงินนี้หรือเปล่านะคะที่ข้อมูลไม่ตรงกัน ทนายเนี่ยคือพยายามจะพูดง่ายๆว่าล้านหนึ่งมันเป็นค่าทนายบวกค่าดำเนินการบวก
ค่ะ
ค่าประกันตัว แต่ตัวของคนเยอรมันเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า ว่าจ่าย 1 ล้านเป็นการติดสินบนตำรวจอ่ะเรื่องนี้มันยังขัดแย้งกันอยู่นะคะ
อืม
ผมอ่านในหลายอันแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าที่ แต่พอไปฟังในสารคดีที่เป็นสารคดีของเยอรมันนะครับเขาบอกว่าตำรวจ นะทีนี้เราก็ต้องไปสอบว่าตำรวจที่ไหน ถูกไหมครับคือเรื่องนี้มัน ปิดบังกันไม่ได้นะครับมันก็ต้องว่าตามความเป็นจริง นะครับนะซึ่ง ก็ต้องเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าพบความผิดก็ไม่ช่วยนะครับนะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ช่วย ในส่วนของคนไหนที่จะทำความผิดนะแต่ถ้า เขาไม่ผิดเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะครับนะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะบิ๊กโจ๊กบอกว่านอกจาก 3 คนแล้วยังมีชาวอังกฤษที่อยู่ในประเทศไทย เจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินการคุมตัวมาที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้ว ส่วนอีก 2 คนค่ะก็ประสานไปที่สถานทูตทั้งของอเมริกาแล้วก็เยอรมนีนะคะ ก็นี่แหละคุณผู้ชมคะเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ได้มีการพูดถึงลูกน้องทั้ง
อืม
8 คนที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ผมก็ได้เรียกมากำชับ ผู้กำกับโรงพักพัทยาขณะนี้แล้วว่าให้เร่งรัดทำหมายแดงมานะเพื่อจะประกาศเป็นหมายแดงเป็นเรดโนติสนะเพื่อจะเอาผู้ต้องหาทั้งชาวอเมริกันชาวเยอรมันเนี่ยกลับมาลงโทษให้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นในวันศุกร์บ่าย 2 โมงนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะคุยกับทางสถานทูตเยอรมันนะครับในเรื่องของการไปสอบนะกับเรื่องของการเอาตัวผู้ต้องหามาลงโทษตามเรดโนติสคือหมายแดง นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้แยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่ง เราเป็นราชการเนี่ยมันยังมีคดีอยู่2คดีคดีวินัยและคดีอาญา คดีวินัยก็คือบกพร่องต่อหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับส่วนจะเป็นวินัยธรรมดาหรือร้ายแรงก็เดี๋ยวดู จากการสอบสวนคดีทางวินัย ส่วนคดีอาญาก็คือคดีเรื่องรับเงินหรือเปล่า เรียกรับผลประโยชน์หรือเปล่าจ่ายเงินหรือเปล่านะครับส่วนนี้เดี๋ยวผมจะหารือในวันศุกร์นะครับนะว่าจะให้เขาสอบหรือเราบินไปสอบ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่า Red Notice นะคะหรือว่าหมายแดงที่บิ๊กโจ๊กพูดถึงเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรียกไม่มาอาจจะต้องทำการประสานกับสำนักงานตำรวจในระดับอินเตอร์โพลเลยนะคะเพื่อตามตัว2คนนี้กลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยก็คาดว่าน่าจะมีความคืบหน้าในเร็วๆนี้แหละค่ะก็เดินหน้าลุยเองเลยสำหรับบิ๊กโจ๊กนะคะ
ส่วนเรื่องคือแม้ท่านจะชี้แจงออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์หรือการให้สินบนก็ไม่ได้ทิ้งทีนี้ท่านยืนยันว่าเดี๋ยวมีการตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงแล้วทำควบคู่กันไปยังไงถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดก็ต้องโดนดำเนินคดีเหมือนกัน
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของลูกน้องคนสนิทของท่านเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันไปทางบิ๊กโจ๊กเองก็ตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะล่าสุดที่มีความเคลื่อนไหวของพันตำรวจโทคริสปริยเกตรองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือนะคะที่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่มีความเกี่ยวพันกับคดีเว็บพนันออนไลน์แล้วก็มีการประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าก็ไม่ได้เครียดไม่ได้หนักใจแถมยังไม่เกี่ยวข้องย้ำนะคะว่าแม้จะเป็นคนสนิทแต่ว่าก็ไม่ได้รู้เรื่องของเขาไปเสียทุกเรื่องในฐานะที่เป็นเจ้านายณตอนนี้คือทำได้คือให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจไปแล้วซึ่งก็จะต้องไปอธิบายหมายถึงตัวของพันตำรวจโทคริสนะบอกว่าต้องไปอธิบายไปสู้ให้ได้ตามกระบวนการยุติธรรมส่วนไหนที่สามารถดูแลได้บิ๊กโจ๊กบอกว่าก็จะช่วยดูแลเพราะว่าก็เป็นลูกน้องคนสนิทรวมทั้ง8คนด้วยอะค่ะที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
คือต้องเรียกว่า ในส่วนลูกน้องเนี่ย เราต้องดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเป็นนายเนี่ยลูกน้องไปทำอะไรเนี่ยมันเราไม่ได้รู้หมดทุกเรื่องหรอกนะครับนะส่วนนี้เขาก็ต้องไปว่าตามกระบวนการนะครับนะ ไม่ยังไม่ได้บอกกันนะครับนะส่วนนี้ก็เขาก็ต้องไปอธิบายไป ต่อสู้คดีนะครับนะแต่อะไรก็ตามเราดูแลเขาได้เราก็ทำนะแต่มันไม่ได้หมายว่าทุกเรื่องที่ลูกน้องทำเราต้องไปรู้เขาหมดนะครับ
ให้สนิทกันขนาดไหนแต่ก็ใช่ว่าจะไปรู้เรื่องของเขาทุกเรื่องบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้นะคะตอนนี้เท่ากับว่าให้กำลังใจลูกน้องไปแล้วบอกว่าไปต่อสู้ทางกฎหมายกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยท่านยังพูดถึงกรณีที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นออกมาแชร์เรื่องราวโป๊ะแตกคดีฟอกเงินกับคดีพนันออนไลน์นะคะที่พัวพันกับอดีตบิ๊กตำรวจเนื่องจากมีการตรวจสอบคอมพิวเตอร์1ใน8ตำรวจที่ถูกดำเนินคดีไปแต่กลับไปเจอเอกสารเก่าที่พบว่ามีการจัดทำขึ้นมาเพื่อล้มบิ๊กตำรวจอีกนายที่เป็นอดีตผบ.ตร.
ที่ทนายชื่อดังไปร้องกับปปช.ให้ตรวจสอบอดีตผบตร.ในอดีตนี้นะคะว่าไม่ทราบเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องคดีเก่าของลูกน้องก็ได้ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้กังวลใจค่ะที่เริ่มมีการขุดคุยประเด็นที่พัวพันกับตัวของบิ๊กโจ๊กเองนะคะซึ่งตอนนี้ยังทำงานตามปกติตามอำนาจหน้าที่หลายเรื่องหลายราวที่ออกมาแถลงเมื่อวานนี้ท่านย้ำในท้ายที่สุดว่าเอาล่ะไม่ได้กังวลใจอะไรก็ทำไปตามหน้าที่นะคะ
อืม